รถสวย กิจกรรมฟรี คาเฟ่ดี วันนี้มาดูรถและ test drive กัน บึ้นปรึ้นโยทุกคน วันนี้หญิงมาดูรถใหม่ นี่เลยค่ะ All New X Force Design SUV Hybrid ดีไซน์รอบคันคือสวยทันสมัยมาก ภายในรถก็กว้างเวอร์ เป็นรถ Class B Segment ที่นั่งแล้วโปร่งโล่งพรีเมียมมาก ๆ ถึงคิวหญิง test รถแล้ว หญิงให้พี่ ๆ ทางมิตซูแสงชัยช่วยขับพา test นะคะ หญิงเคยมีปาเจโร่นะ แต่พอได้มาลอง test X Force แล้วอยากจะได้รถคันใหม่เลย ติดใจภายในดีไซน์กริบสวยมาก มีเครื่องฟอกอากาศติดแถมมากับตัวรถด้วย ยุคนี้ต้องมีเลยนะคะทุกคน อีกอย่างที่อยากอวดก็คือหน้าจอแสดงผลเขากว้างมากๆ ใหญ่มากเลย เครื่องยนต์ก็ประหยัดสุดๆ แค่ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรเอง ระบบเบรกดี ช่วงล่างหนึบแน่น ที่ชอบอีกอย่างเลย เพราะหญิงชอบขึ้นดอยและเดินทางบ่อยๆ คือมีระบบ AYC ช่วยเข้าโค้งแบบฉลาด ทำให้รู้สึกมั่นใจและปลอดภัยค่ะ Test Drive วันนี้ทั้งตื่นเต้นและมีความสุขมาก รถก็ดี กิจกรรมและบรรยากาศในงานก็อบอุ่น และยังได้ของแถมอีก เข้าไปลอง test All New X Force HEV ที่โชว์รูมมิตซูแสงชัยเชียงใหม่ได้ทั้ง 3 สาขาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ